อยากจะพิมพ์ด้วยคำสั่งเสียงแต่ว่าเครื่องตัวเองไม่มีฟังก์ชันไมค์ตรงนี้ เราจะต้องไปเพิ่มหรือว่าตั้งค่าตรงไหน ถ้าใครที่อยากตั้งค่าเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้พร้อมกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปดูฝากทุกคนกดติดตามและขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาที่ช่องแชทตัวเองก่อนนะ ให้ทุกคนไปแตะตรงสัญลักษณ์ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาจะเด้งเข้ามาหน้าตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนเลื่อนดูด้านล่างนิดนึงครับ แล้วก็ให้ไปหาคำว่า input เสียงตรงนี้ ถ้าตอนนี้ของใครที่อยู่ตรงความว่าไม่มีแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะว่าจะใช้เป็น Samsung Voice หรือว่าเป็น Google แบบนี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวแนะนำเป็นของ Google แบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาสะกดคำพูดได้ไวแล้วก็ได้แม่นยำกว่า แต่ถ้ามือถือของใครที่ไม่มีสัญลักษณ์ฟันเฟืองแบบนี้ ให้ทุกคนไปคำว่าการตั้งค่าของเครื่องตัวเองได้เลยนะ นี่ครับทุกคนการจัดการทั่วไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกคำว่าการตั้งค่าแป้นพิมพ์ Samsung แล้วก็ดูด้านล่างนิดนึงครับ คำว่า Input เสียงนะครับ เขาจะเข้ามาหน้าเดียวกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะตั้งค่าก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ